ดังนั้นรัฐจึงคลี่คลายก็ได้หดตัวก็ได้ ทั้งหมดนี้สื่อเป็นเรื่องสำคัญมาก จริงๆรัฐไม่ใหญ่กว่าเรา ถ้าสื่อของเราสามารถสู้ได้ วันนี้เนี่ยรัฐไทยเนี่ยหรือเรียกว่าประเทศไทย มันไม่ใช่อาณาจักรแล้ว ไม่ว่าคนจะพยายามดึงหรือย้อนเข็มนาฬิกากลับไปอย่างไร แต่มันไม่มีทางย้อนกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้นะครับผมผมบอกไว้ครับให้ให้เข้าใจนะครับถ้าจะเลียนแบบคนคนหนึ่งนะครับที่เอามาพูดในรายการโหนกระแสขำมากนะกราบเรียนนะกราบเรียนกราบเรียนโอ้ฮามากเลยครับกราบเรียนจนจนหนุ่มกรรชัยบอกกูจะเป็นพระอยู่แล้ว <laughs> คือเนี่ยแหละครับมันรับไม่ได้นะครับคือคนมันสองประเภทคนมันสองวัยคนมันสองยุคผมว่าเกินสองยุคไปสามยุคสี่ยุคห้ายุคละ ซึ่งผมเองไม่ใช่เป็นคนไม่อยากแก่นะครับผมก็มีอายุเป็นจริงนี่แหละครับตามข้อเท็จจริงเพียงแต่สติปัญญากับนิสัยและอุปนิสัยคนเราไม่จำเป็นต้องตกยุคนะครับ ผมถึงบอกว่าณวันนี้รัฐ ไทยเนี่ยแหละครับ คือไม่สามารถจะถูกจูงด้วยสื่อง่ายๆแล้ววันนี้เป็นไงครับเนี่ยวันนี้ที่ผมบันทึกเทปเนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ไอ้ยี่สิบสาม เมื่อวานนี้กับเมื่อวานซืนนี้ครับเป็นไงครับ โอ้โห พวกนักแสดงนักร้องออกมา call out ครับ โดนเล่นงานโดยใครครับ รัฐเขาฉลาดครับรัฐเขาก็เล่นเป็นครับเพราะเรื่องแบบนี้เขาเก่งครับเรื่องเล่นแร่แปรธาตุเรื่องแบบ ยอกย้อนอะไรพวกนี้ครับเขาเอาคนคนหนึ่งนะครับมาเหลียวตบรางวัลให้นะครับให้เป็นคนมาทำไมครับมาฟ้องร้องนะครับทำให้เกิดความกลัวเห็นไหมครับ ไอ้ฟ้องร้องไอ้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะผมแค่มาชี้ผมแค่มาแนะนำเสนอว่าไอ้ตำรวจครับคุณตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจดูมันหน่อยไหมครับว่านี้มันผิดกฎหมายหรือเปล่า เนี่ยครับเป็นลักษณะเบาเบา นึกออกไหมครับ เขาทำคนเนี้ยเขาพูดเองนะครับเขาบอกว่าเขาจะทำไปทำไมเขาจะไปกลั่นแกล้งทำไมเขาไม่ได้อะไรถูกต้องครับโดยตำแหน่งแล้วคุณไม่ได้อะไรแต่เบื้องหลังล่ะครับรับเงินมาแล้วทำได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ต่อว่าใคร ผมแค่ถามว่าเป็นไปได้ไหมถ้าจะรับเงินมาหรือไม่ได้รับเงินก็ได้แต่รับสิ่งของก็ได้มีมีรถคันใหม่สักคันอะไรเงี้ยผมไม่รู้อันนี้แค่ผมตั้งคำถามว่าเป็นไปได้ไหม นะครับถ้าเป็นไปได้ ก็แปลว่ากำลังยืมมือหรือเป็นคนมีการจ้างวานนะครับ เพื่อทำอะไรครับ เขียนเสือให้วัวกลัวแน่เป็นอย่างนั้นครับนี่เห็นไหมวิธีที่สื่อใช้ในอดีตทำอย่างนี้ครับ หลอกล่อนะครับทำเปรียบเทียบเหมือนมีอยู่ยุคนึงนะครับที่พยายามจะกำจัดพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยฟังไม่ผิดครับผมใช้คำว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเรียกพคทมันเป็นพรรคการเมืองครับมันถูกกฎหมายเพราะสมัยก่อนมันยังไม่มีการสร้างสงครามจิตวิทยาที่มาจากระบบสงครามเย็น เข้าใจไหมครับ ยังเป็นพรรคการเมืองอย่างถูกกฎหมายเพราะว่าคอมมิวนิสต์ เป็นระบอบ การเมืองชนิดหนึ่ง เป็นพรรคการเมืองที่มีแนวคิดที่จะปกครองหรืออยู่ร่วมกันหรือมีการเมืองในแบบเป็นคอมมูนซึ่งหมายถึงว่าเป็นชุมชน ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับคำว่าโซเชียลนะครับเป็นสังคมเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่าอะไรครับโซเชียลมีเดียก็ได้หรือเราจะเรียก commune media ก็ได้ครับ มันก็ไม่ได้แปลกอะไรนี่คือความหมายที่แท้จริง แต่คนก็เอาไปสื่อ ให้เรียกว่าผกคเห็นไหมครับ คนไหนมีอำนาจคนสมัยก่อนนะครับระบบราชการมีอำนาจมาก เพราะว่าเป็นเจ้าของสื่อ แล้วก็สามารถจะออกสื่อได้บ่อยๆนะครับแล้วเวลาพอไปอ่านหนังสือพิมพ์เจอนะครับมาฟังวิทยุเจอนะครับมาดูทีวีเจอนะครับเอาสามอย่างตรงกันเชื่อละแท้ที่ไหนได้ ทั้งสามสื่อนี้มาจากโต๊ะข่าวโต๊ะเดียวคือคนคนเดียวนั่งเขียนข่าวอยู่เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ ถึงกลายเป็นผกคครับพคทพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกลายเป็นผกค ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากการใช้สื่อ ดังนั้นรัฐจึงคลี่คลายก็ได้หดตัวก็ได้ เบี่ยงซ้ายก็ได้เบี่ยงขวาก็ได้เดินหน้าก้าวหน้าก็ได้หรือถอยหลังลงคลองก็ได้ทั้งหมดนี้สื่อเป็นเรื่องสำคัญมาก ดังนั้นทุกวันนี้นะครับ ผู้ใดก็ตามแต่ที่มีแนวคิดอย่างไรผมไม่ได้พูดเฉพาะคนรุ่นใหม่ ต่อให้คนรุ่นเก่าก็ได้ครับช่วยกัน ถ้าคุณมีความคิดที่คุณเชื่อคุณสื่อออกมา คนรุ่นใหม่ถ้าไม่เชื่อคนรุ่นเก่าคุณไม่ผิดครับผมบอกเลย สื่อออกมาสื่อสิ่งที่น้องๆคิดสื่อสิ่งที่หลานๆคิดออกมา ลองดูครับ ว่าสังคมนี้จะไปในทิศทางใด แต่ถ้าใครมาปิดกั้นนะครับเหมือนอย่างที่กรณีที่บอกเขียนเสือให้วัวกลัวนะครับออกมาแล้วบอกว่าเออมาแนะนำแล้วบอกว่าเอ้ยตำรวจมาดูหน่อยได้ผิดกฎหมายไหม เมื่อวานซืนบอกผิดครับ วันนี้มาบอกไม่ผิดแล้วครับเพราะกลัวครับกลัวกระแสสังคมตีกลับ นี่ไงครับผมถึงบอกว่าจริงๆรัฐไม่ใหญ่กว่าเรา ถ้าสื่อของเราสามารถสู้ได้ ถ้าเราสามารถ call out ได้ไม่ใช่ไม่ได้เฉพาะแค่นักแสดงนะครับ ถ้าเราทุกคนช่วยกัน call out เป็นเสียงเดียวกันแต่ปัญหาของเราคืออย่างนี้ครับโลกเสรีนิยมที่แท้จริงปัญหาของมันไม่ได้อยู่ที่ ความไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวนะครับแต่อยู่ตรงที่เรานั้นไม่ถูกพัฒนาหรือสอนมาตั้งแต่สมัยตอนเป็นนักเรียน เราจึงไม่สามารถสร้างพลังอันเกิดขึ้นจากเสรีภาพของเราได้ เพราะเราต่างคนต่างคิด เพราะเราชอบคิดว่าเสรีภาพคือการอะไรครับอิสระทางความคิดไม่ใช่ครับเสรีภาพนี่ครับความหมายที่แท้จริงเลยนะครับ ของความหมายของคำว่า liberal มีความหมายเชิงลึกว่า loose ซึ่งหมายก็ว่าปล่อย หรือหลวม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 ทำไมครับหลวมหลวมเพื่อจะมีการแก้ไขได้ไงครับ อะไรที่มันยึดติดมัดแน่นเป็นเงื่อนตาย ก็เสร็จสิครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าเชื่อฟังคนนี้แล้วคนนี้ตายไปเรายังต้องเชื่อฟังต่อเลย ไอ้นี่แหละครับคือวิธีคิดแบบคนในอดีต เข้าใจไหมครับแต่ liberal มันหมายถึงการผ่อน การปลน ผ่อนปรน การคลี่คลาย การคลายให้หย่อน สิ่งเหล่านี้เพื่ออะไรครับ เพื่อคนในยุคถัดๆไปเขาจะได้มีโอกาสไงครับ โอกาสในการที่จะมาเปลี่ยนแปลง โอกาสที่จะมาพัฒนาในการเพิ่มขึ้นหรือลดลง นี่แหละครับเขาเรียกว่าความใจกว้าง นะครับ แต่ส่วนคนที่ยึดติดมากเลยเป็น conviction เป็น convict ไอ้สิ่งเหล่านี้มันแปลว่าอะไรครับ อย่าเถียงทำตามกู นะครับ อย่าเถียงอย่าถามทำตามลูกเดียว อันนี้แหละครับเป็นประเด็นของคนยุคใหม่ที่ทำตามไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่สถานการณ์ดั้งเดิม เดี๋ยวนี้ถึงมีคนรุ่นใหม่ที่ปฏิเสธการมีศาสนามากมาย เหมือนกันครับ ช่วงนี้นี่ตัวผมเองมีแนวคิดว่าควรปฏิเสธการมีประเทศด้วยนะครับ ไม่ใช่ปฏิเสธการมีศาสนา เพราะอะไรครับ เพราะเขาบอกว่าประเทศชาติเนี่ย มันเป็นจินตกรรม จินตกรรมคือ image ครับเป็น imagine ผมไม่ได้พูดถึงแผ่นดินนะ แผ่นดินเนี่ยเป็นอะไรครับ เป็น realistic เป็นงาน realistic เป็นของจริงอยู่บนแผ่นดิน แต่มันตั้งอยู่บนอะไรก็ได้ครับไอ้คำว่าจินตกรรม ประเทศชาติหรือ nation เนี่ยครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคหลังนี่เองนะครับ ประมาณร้อยกว่าปี สองร้อย ปีนี่เอง นี่คือเป็นลักษณะของคำว่าชาติหรือ nation นะครับ ไม่ใช่คำว่าอะไรครับ อาณาจักรที่จะต้องหมายถึงการขีดแผนที่ไปไกลจนไกลโพ้นเลย ไม่จำเป็น สมัยนี้ไม่จำเป็นครับ ถ้าเราปราศจากอะไรครับ รัฐ ที่เป็นแผ่นดิน เราก็ยังสามารถเป็นรัฐ ที่ beyond border ได้ เคยได้ยินไหมครับ การค้าเสรีครับ ผมไม่ได้พูดเรื่องใหม่ ผมแค่กำลังหยิบยกตัวอย่างให้เห็นว่ามันคิดได้ไกลกว่านั้น เพราะการค้าเสรีทุกวันนี้ทำไมครับ อเมซอนอย่างนี้ทำไม ครับเถาเป่าอย่างนี้เห็นไหมครับ อาลีบาบาเห็นไหมครับ อะไรครับ อีกหลายยี่ห้อครับ eBay อย่างนี้ครับ ล้วนแล้วแต่ทำไมครับ เป็นการค้าเสรีที่ beyond border หมายถึงว่า เส้นแบ่งเขตพรมแดนของประเทศไม่สามารถจะทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ได้แล้ว นี่คือ ความก้าวไปข้างหน้าเหมือนอย่างที่ผมกำลังอยากจะนะครับ ไม่ใช่ยุยงนะครับ แต่ต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นเพื่อให้คนได้เริ่มเข้ามาช่วยกันคิดนะครับ บล็อกเชนนะครับบล็อกเชนไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ บล็อกเชนไม่ใช่เรื่องใหม่บล็อกเชนเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย น่าจะหลังผมเกิดนิดเดียวอ่ะผมเกิด หนึ่งเก้าหกห้า คนรุ่นนั้นเนี่ยเขาต้องการ ที่จะยกเลิกระบบ centralize ระบบ centralize หมายถึงระบบที่มีศูนย์กลางหรือมีคนเก่งคนดี หรือเรียกว่าบุคลาธิฐานนั่นเอง ซึ่งเขาต้องการจะแปลเปลี่ยนหรือแปลงสังคมให้เป็นระบอบ decentralized ซึ่งหมายความว่าทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันในสรรพสิ่งนั้น นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาสร้างบล็อกเชนขึ้นมา ที่เอาความรู้หรือเอาความคิดต่างๆมาอัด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 กันเป็นบล็อก แล้วก็เอาบล็อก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 นี่ครับมาต่อกันเป็นลูกโซ่เป็น chain และนี่เองครับเขาเรียกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ ที่มันซับซ้อน หนักหนาเกินกว่าที่ใครบางคนหรือบางกลุ่มจะเข้าไป handle ได้ มันจึงไม่สามารถไป centralize ได้ หรือควบคุมได้ ฉันใดก็ฉันนั้น ณ วันนี้ในสถานการณ์โควิด คนที่มีความสามารถน้อยอย่างรัฐบาลทหารตอนเนี้ย ทำไมผมถึงเรียกว่ารัฐบาลทหารทั้งๆที่เขาอ้างว่าเขาเลือกตั้งมา เพราะเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าการเลือกตั้งนี้มันไม่ได้มาในแบบปกติ ตั้งแต่สมัยตอนที่ที่เสียงส่วนใหญ่หรือว่าฉันทามติอะไรก็ตามแต่ที่เขาอ้างมาตั้งแต่ตอนที่ทำไมครับ ร่างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มันเป็นเล่ห์เหลี่ยมมันเป็นการได้เปรียบ ในสิ่งที่เขาทำจนกระทั่งหลอกล่อจนกระทั่งมันเกิดเป็นรัฐธรรมนูญก่อน แล้วเกิดเป็นการ ทำไมครับ มีสวสองร้อยห้าสิบคนที่เข้ามาเลือกนายก อยู่แล้วในมือเห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้โอเค ผมข้ามไปดีกว่า เพราะทั้งหมดนี้เขาเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องคือหมายถึงว่าเขาเป็นคนพ้นยุค เขาเข้ามาตามระบบแบบเดิม แต่มาเจอปัญหาแบบใหม่ ตายเลยครับ ไม่สามารถครับ เพราะเพราะเขาไปโตมาในระบอบสังคมแบบ centralized คือพูดง่ายๆว่าอำนาจรวมศูนย์ ทุกอย่างกู กู กูและกู นี่ปัญหาครับ สั่งไปแล้วไงเนี่ย สั่งไปแล้วไง นโยบาย นี่ครับคือปัญหา พอสั่งไปสั่งไปเหมือนสั่งน้ำมูกครับ ลอยอยู่ลอยตัวอยู่เหนือปัญหา พองานมันเกิดมีปัญหามาบอกไอ้คนปฏิบัติการไม่ดีสักคน เอา นี่แหละครับ คนตกยุคแล้วมาบริหารในยุคนี้มันมันมันเป็นปัญหา ผมจะไม่พูดนะครับ เรื่องอุปนิสัยใจคอแล้วแต่มนุษย์ไม่เหมือนกัน ผมแค่กำลังยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดเจนเลยว่า โลกยุคนี้ต้องถูกบริหารโดยคนยุคนี้ครับ คุณไม่ทันหรอก คือคุณไม่ทันจริง ๆ เข้าใจไหมครับ และถ้าคุณไม่ทันแล้วคุณยังยื้อเอาไว้ ปัญหามันเกิดนี่ไงครับ คุณไม่สามารถเข้าใจเลยว่าโควิด มันทำงานยังไง คุณจะเอา เอาเอาอุปกรณ์ในยุคก่อนมาทำงานในยุคนี้ได้ไงครับ มันต่างนะ คุณเข้าใจคำว่า disruption ไหม คุณเข้าใจคำว่า internet world ไหม internet century รู้จักไหม คุณไม่เข้าใจอ่ะ คุณเข้าใจว่าเอ่อเอ่อ crypto world ไหม ไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ยผมกำลังพูดถึงว่า คุณครองไปเลยแผ่นดินเนี่ย แต่สักวันหนึ่งคนรุ่นใหม่จะสร้าง crypto world ขึ้น นี่ครับรัฐ ที่แข็งแรงที่สุดและเป็นรัฐ ที่ loose ผ่อนคลายและแปรเปลี่ยนได้เหมือนกับวิกิพีเดียแหละครับบล็อกเชนก็เหมือนกับวิกิพีเดียคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปแสดงความเห็นหรือเขียนประวัติศาสตร์ก็ได้ หรือเขียนปัจจุบันก็ได้เขียนได้ถึงอนาคตเลย เข้าใจไหมครับเมื่อไม่เข้าใจฟังรายการผมไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่ง่ายหรอกครับในสิ่งที่ผมใคร่ครวญมาตลอดเป็นหลายสิบปีเนี่ย ผมค่อยๆทยอยให้ฟังนะครับถ้าใครไม่รู้จริงๆไม่ต้องอายครับพิมพ์ถามมาผมตอบทุกคนผมอยากให้คนเราได้กว้างออกไปได้มีความ loose ไม่ใช่ loser นะครับ loose คือผ่อนคลายคือปลดปล่อยสิ่งที่ตัวเองติดขัดหรือว่าติดแน่นอยู่ฝังแน่นฝังลึก ใจเย็นๆนะครับแล้วผมค่อยๆพูดไปวันนี้ผมแค่กำลังจะพูดถึงเรื่องสื่อมีอิทธิพลอย่างสูงในการจะคลี่คลาย หรือว่าสร้างทิศทางอะไรก็ตามแต่ให้แก่สังคมและสังคมนั้นคืออะไรครับคือรัฐ ดังนั้นถ้าวันนี้นะครับ รัฐปัจจุบันผมแนะนำให้นิดเดียวทั้งๆที่ผมไม่อยากเป็นเป็นเป็นผู้ร่วมอะไรกับคุณนะแต่ผมเห็นเห็นเห็นแก่ประเทศชาติเห็นแก่ประชาชนผมแนะนำให้นะครับ ถ้ารัฐอยากเป็นรัฐต่อไปในอำนาจรัฐที่เรียกว่าดินแดนหรือเรียกว่า border อย่าควบคุมสื่อ ยิ่งคุณควบคุมสื่อโดยคุณไม่รู้เรื่องสื่อปัจจุบัน คุณจะกลายเป็นตัวตลกแล้วคุณจะ คุณจะกลายเป็นคนที่เขาเขาเขาไม่ใช่แค่ไม่นับถือนะ เขาจะมองคุณเป็นอุปสรรคในการมีชีวิตที่จะต้องต่อสู้กับสิงคโปร์ต่อสู้กับฮ่องกงต่อสู้กับไต้หวันต่อสู้กับเกาหลีใต้ญี่ปุ่นรวมถึงอีกหน่อยเราต้องมาต่อสู้กับพม่าแล้วเวียดนามแล้ว เราตกต่ำมา นี่แหละครับคุณจะกลายเป็นอุปสรรค เข้าใจไหมครับ ไอ้ตอนที่ ยังมีชีวิตอยู่ไดโนเสาร์ก็กินพืชซะเยอะแยะเลย เปลือง พอวันหนึ่งตายไปก็โอ้โหเหม็นเน่านานเลยตัวมันใหญ่ เดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องเล็กลงครับเดี๋ยวนี้อะไรก็ต้องคล่องตัวครับแต่ถ้าคุณต้องการนะครับคุณต้องการจะควบคุม ดูแลรัฐอำนาจเอาไปเลย ทำไปเลย แต่ในอนาคตเขาจะทิ้งสิ่งที่จับต้องได้ คือรัฐแบบเดิม ในอนาคตเขาจะสร้างอะไรครับ crypto state ผมตั้งชื่อแล้วครับ New Thai State ใครอยากร่วมเข้ามาพูดคุยกันครับ New Thai State คือเป็น state ที่อยู่ใน Facebook อยู่ในโลกของคนที่มีความคิดแบบเดียวกัน นะครับ เราจะเราจะมีทุกอย่างเหมือนประเทศชาติไทยนี่แหละแต่ว่าเราแค่ยังอาศัยอยู่บนแผ่นดินไทยและเราจ่ายภาษีให้เขาได้ เท่าที่เราได้ใช้ประโยชน์จากเขา ไม่มีปัญหาครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้จริงไม่ใช่เพราะผมนะแต่เพราะว่าวันนี้คนทั้งโลกเขาคิดกันมาแล้ว คนทั้งโลกเขาสร้างมาแล้วบล็อกเชนเคยเคยรู้จักไหมบล็อกเชน <laughs> คือบล็อกเชนนะครับ จะอธิบายยังไงอ่ะเขามีสกุลเงินของตัวเองนะครับบิตคอย เอาชื่อหมามาเป็นเป็นชื่อสกุลเงินยังมีเลย คุณไปอยู่ไหนมาเข้าใจไหมครับประเด็นก็คือ คุณจะห้าม สื่อไม่ได้เลย รัฐกับสื่ออีกหน่อยจะแยกจากกัน ถ้าคุณอยากควบคุมรัฐ คุณต้องปลดปล่อยสื่อ เหมือนกันครับ คุณจะตามไปเรียนหนังสือแทนลูกคุณไม่ได้หรอก คุณจะมาดูว่าใน Google มีอะไร คุณจะตามมาดูว่า Facebook ลูกเล่นอะไร ไม่ได้หรอก คุณต้องเปลี่ยน ธงของคุณในชีวิต ธงในชีวิตของคุณคุณต้องเปลี่ยน มันไม่ได้ผิดครับ มันไม่ได้ผิดเมื่อสามสิบปีที่แล้วครับ แต่วันนี้โลกมันเดินไง เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม ตอบมาหน่อยเข้าใจไหม คือเราต้องดำเนินชีวิตกับยุคสมัยครับ ประเทศไทยไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาล เรียนรู้ครับ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมพูดเอาแต่กรอบให้ฟัง ว่าสื่อกับรัฐมันเกี่ยวกันอย่างยิ่งนะครับ ผมบอกตรงๆนะครับ ที่รัฐกำลังพยายามทำอยู่โดยผ่านคุณสนธิจุดๆๆเนี่ยแหละครับ ซึ่งก็แบบว่านะ ที่มาว่ากันเนี่ยที่เป็นพวกอยู่ในอยู่ในระบบของสภาเนี่ย เชื่อผมเถอะครับ การเขียนเสือให้วัวกลัว วัวสมัยนี้ไม่กลัวแล้ว แต่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าไอ้ความยึดติดในวิธีเก่าๆของพวกคุณนี่มันมันสุดยอดจริง ผมเชื่อเลย และสลิมด้วยนะครับ ที่ชอบยึดติดประเดี๋ยวเนี่ยพอคุณเห็นว่าเขียนเสือแล้ววัวไม่กลัว ผมเชื่อเลยคุณจะเพิ่มมาตรการ คุณจะเชือดไก่แล้วให้ลิงดูเอาถึงชีวิตอะไรเงี้ย เชือดไก่ให้ลิงดู เชื่อผมเถอะครับ เดี๋ยวนี้ลิงมันไม่ดูแล้วไก่ถูกเชือดอะ แม่งกลับไปเห็นอะไรรู้ไหมครับ ลิงพวกนี้มันกลับไปเห็นช้างครับ ไอ้บัวปิดอะไม่มิด วันนี้เขาเห็นช้างที่พวกคุณฆ่า คือรัฐไทย ที่กำลังพินาศย่อยยับด้วยความล้าหลัง และมันสมองที่ไปไม่ทันยุค คุณอาจจะฉลาดที่สุดในตอนสมัยเรียนในยุคที่คุณเป็นนักเรียน แต่ถ้าคุณยังกอดซากความสำเร็จของคุณอยู่ตอนคุณเป็นนักเรียน วันนี้โลกมันหมุน หมุนหนีคุณไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเขามองไม่เห็นหรอกครับ ไก่ที่คุณเชือด เขามองเห็นช้างที่คุณพยายามปกปิดด้วยใบบัว เพราะคุณฆ่าช้าง ช้างที่หมายถึงรัฐไทยนี่แหละครับ คุณกำลังทำให้ประเทศเรา ชนชาติเรา ตกโลก ตกยุค ด้วยความหวังดี ที่ไม่มีสมองของพวกคุณ ขอบคุณครับ แล้ววันหน้ามาคุยกันต่อ แล้วเรามาคุยกันเรื่อยๆครับ นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงสื่อนายทุนนะ เพิ่งพูดถึงสื่อของรัฐไป สนุกมาก ไว้คราวต่อๆไปมาคุยกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ